สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ที่สุดของที่สุด รถสวยที่สุดสภาพนางฟ้าที่สุดครับ วันนี้นำเสนอ Toyota Vios 1.5e ปี 2008 ไมล์แท้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 179,000 บาท โอ้โห จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเบาๆ สบายๆ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพสวยใสทั้งภายนอกภายในสวยมากๆครับ โอ้โห ที่นี่เป็นร้านที่ได้คุณภาพ แล้วก็มีบริการจัดส่งรถทั่วประเทศเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งไปส่งภาคใต้นะเพื่อนๆ วันก่อนก็ไปส่งแถวอีสานนะครับ ใครสนใจรถอยู่นนทบุรีนะเพื่อนๆ คันนี้สวยมากๆจริง ๆ นะครับ โอ้โห รีบด่วนๆเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ซื้อสดก็ดีนะครับ เขาดูแลและใส่ใจครับ พูดคุยราคากันได้สำหรับเงินสดนะ โอ้โห เฮียนัทเขาดูแลทุกขั้นตอน ใครต้องการรถดีๆนะฮะไว้วางใจได้ และมีบริการหลังการขายรวมถึงจัดส่งถึงหน้าบ้านมาเลยครับ กับ Vios คันนี้ รีบด่วนๆนะครับ สวยจริงๆ ออโต้สวยๆเลยนะครับ ไมล์เพียงแค่ 170,000 กว่ากิโล ย้ำนะครับเป็นไมล์แท้นะ โอ้โหครับ รถแบบนี้สภาพแบบนี้นางฟ้ามากๆเลย ไม่มีอีกแล้วครับ ไปตามหาเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่ารถ Vios เป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน เป็นรถที่ดี แล้วก็มีจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องระยะยาวหรืออะไหล่อย่างไรเลยนะครับ Toyota Vios คันนี้ซื้อได้ขายคล่องครับด่วนๆครับ ใครอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้จัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดก็จัดได้ ซื้อสดไปส่งถึงหน้าบ้านก็ไปได้แล้วนะครับผมเอารถสไลด์ไปนะ ไม่ได้ขับไปนะครับเพื่อนๆดังนั้นหายห่วงในเรื่องของการบริการ บางที่ต้องขับไปส่ง โอ้โหรถเราก็ต้องแบบตากแดดตากฝนต้องขับไปด้วยกิโลก็เพิ่มนะ แต่ที่นี่เอารถสไลด์ไปส่งถึงที่เนียนๆกริบๆถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ใครสนใจ Vios คันนี้รีบโทรมาด่วนครับ 0885845375 หรือแอดไลน์ก็ได้ครับ เดี๋ยวส่งพิกัดร้านให้มาดูเห็นกับตาก็ได้เช่นเดียวกัน หรือใครอยู่ไกลไม่สะดวกอยากซื้ออ่ะวิดีโอคอลกันเลยครับวิดีโอคอลกันให้เห็นเลยว่ารถมันสวยยังไงเป็นยังไง คู่มือเป็นยังไงเอาให้ชัดเลยนะครับ รีบนะครับ สภาพดีๆ แบบนี้อยู่ไม่นานครับ ด่วน